คุณผู้ชมมาดูข่าวแรกของเราเลยครับกับเรื่องของการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับล่าสุดครับทางสมาชิกวุฒิสภาได้มีการลงพื้นที่รับข้อร้องเรียนจากประชาชนในตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่พื้นที่สาธารณประโยชน์ทุ่งเลี้ยงสัตว์บ้านสันพระนอนหมู่ที่ห้าตำบลแม่เหียะคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนกลุ่มภาคเหนือตอนบนนำโดยนายวิวัฒน์ไกรพิสิทธิ์กุลประธานกรรมการพร้อมด้วยนายประหยัดจตุพรพิทักษ์กุลสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้มีการลงพื้นที่รับข้อร้องเรียนจากประชาชนในตำบลแม่เหียะและพื้นที่ตำบลใกล้เคียงครับที่มายื่นหนังสือร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทที่ดินที่เคยเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ทุ่งเลี้ยงสัตว์บ้านสันพระนอนหมู่ที่ห้าตำบลแม่เหียะกับกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งศาลเองก็ได้มีการตัดสินแล้วครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ว่ายังไม่มีการดำเนินการย้ายออกแต่อย่างใดครับซึ่งประชาชนในพื้นที่เขาก็ต้องการคืนพื้นที่เพื่อใช้เป็นที่สาธารณประโยชน์และมีแผนในการตั้งศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและเศรษฐกิจเมืองแม่เหียะครับ
นอกจากนี้สภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่ได้ยื่นหนังสือเสนอนโยบายมาตรการจัดการปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศ การแก้ไขปัญหาการย้ายเสาสัญญาณกระจายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สถานีวิทยุคมนาคม ในพื้นที่หมู่สอง ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง และการแก้ไขปัญหาสิทธิที่ดินทำกินของราษฎรในตำบลแม่เหียะ ตำบลสุเทพ ตำบลอ่าขออภัยค่ะ อำเภอเมือง ตำบลหนองควาย ตำบลบ้านโป่ง อำเภอหางดง ซึ่งหลังจากนี้คณะกรรมการจะนำเรื่องร้องเรียนทั้งหมดเสนอตามกลไกของวุฒิสภาค่ะ เราไปรับฟังรายละเอียดต่อจากสัมภาษณ์จากสมาสมาชิกวุฒิสภากันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนมันก็คือหลังจากนี้ไปนะครับคณะของพวกเราทางเลขาก็จะสรุปและมานำเสนอต่อคณะกรรมการคณะกรรมการก็จะมีตัวแทนมันมีเก้าภาคนะครับของคณะภาคเหนือตอนบนมีท่านมังกรเป็นผู้แทนที่จะร่วมประชุมอนุที่จะดูเรื่องราวทั้งหมดและก็เสนอให้กับทางประธานวุฒิสภาพิจารณาว่าเรื่องต่างๆควรจะไปเข้ากันมาธิการไหนยังไงชุดไหนยังไงเพื่อให้การมาธิการแต่ละชุดเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปว่าจะเข้าไปสู่การมาธิการไหนนะฮะการมาธิการนั้นก็จะเรียกหน่วยงานเข้ามาชี้แจง